สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ครั้งที่สองของนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะคุณครูได้สอนนักเรียนชั้นป สี่ เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการวาดภาพนะคะระบายสีให้มีมิติใกล้ไกลไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาทิตย์นี้เราก็จะได้มาทำกิจกรรมกันนะคะ เพราะอาทิตย์ที่แล้วบอกแล้วว่าให้นักเรียนเนี่ยเตรียมกระดาษ เอ สี่ คนละหนึ่งแผ่นนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าฉันอยู่ใกล้เธออยู่ไกลนะคะ โดยที่จะให้นักเรียนนะคะวาดรูปตนเองนะคะกับเพื่อนที่สนิทหนึ่งคนเท่านั้นในห้องนะคะ โดยที่กำหนดให้ตัวเองเนี่ยอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะที่สนิทที่สุดนะคะ อยู่ไกลออกไปนะคะทำอะไรก็ได้นะคะทำอะไรร่วมกันก็ได้นะคะ ให้มีขนาดตัวที่เล็กลงนั่นเองนะคะ โดยที่ครูจะมีแบบฟอร์มนะคะสำหรับนักเรียนที่สะดวกในการปริ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องตีกรอบนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่สะดวกนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราจะเริ่มทำนะคะ เริ่มทำกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันกับวิดีโอที่ครูเตรียมไว้ให้เลยนะคะ อย่างแรกเราจะมาออกแบบกันก่อนนะคะ หนึ่ง เพื่อนที่สนิทที่สุดของเราคือใครกันนะ สอง เรากำลังจะทำอะไรกันนะ เช่น ทำกันบ้าน หรือว่ากำลังเล่นฟุตบอล ทำอาหาร เป็นต้น สาม เราอยู่ที่ไหนกันนะ เช่น ที่โรงเรียน สวนหลังบ้าน หรือร้านกาแฟ เป็นต้น
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการตีกรอบกันก่อนเลยละกันนะคะ การตีกรอบนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยตีกรอบเข้ามาด้านซ้ายหนึ่งนิ้วนะคะ ขวาหนึ่งนิ้ว แล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งนิ้วนะคะ เราก็จะได้ตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้นะคะ โดยที่นิ้วนะคะ การดูนิ้วไม้บรรทัดของนักเรียนเนี่ยมันจะบอกไว้ทั้งสองอันนะคะ ก็คือมีช่วงที่เป็นนิ้วนะคะ ก็จะมีความกว้างหน่อย ช่วงที่กว้างนะคะ กับช่วงที่เป็นเส้นติเมตรนะคะ ก็จะเป็น ช่วงที่สั้นๆนั่นเองนะคะ เราจะเลือกเป็นช่วงที่ยาวนะคะ ก็คือช่วงที่เป็นนิ้วนะคะ วัดไปนะคะ ด้านละหนึ่งนิ้วนะคะ และด้านบนหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างอีกหนึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นนะคะ ตีเส้นให้เรียบร้อยสามเส้นนี้นะคะ แล้ววัดลงมานะคะ จากด้านบนถึงด้านล่างก็คือหกนิ้วนั่นเองนะคะ เราก็จะได้กรอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนเส้นที่เราไม่ใช้นะคะ เส้นที่เกินออกมานะคะ นักเรียนอย่าลืมใช้ยางลบ ลบให้สะอาดด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้กรอบตามที่เราได้กำหนดไว้นะคะ กิจกรรมวันนี้ของเราก็คือกิจกรรมฉันอยู่ใกล้ เธออยู่ไกลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โจทย์กำหนดให้วาดรูปตัวเองนะคะ อยู่ใกล้และวาดเพื่อนที่เราคิดว่าเราสนิทมากที่สุดในชั้นเรียนนะคะ อยู่ไกลออกไปนะคะ โดยที่คุณครูจะสาธิตนะคะ ว่าคุณครูนั้น วาดตัวคุณครูก่อนนะคะ ตัวคุณครูอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่นิดนึง อ่ะสมมติคุณครูนะคะกำหนดว่าคุณครูตัวใหญ่แค่นี้แล้วกันนะคะ อันนี้คุณครูขออนุญาตใช้ปากกานะคะ เพราะว่าอยากให้นักเรียนเห็นมองเห็นชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดคุณครูใช้ดินสออาจจะเป็นเส้นจางๆนะคะ จะมองไม่ชัด แต่ให้นักเรียนใช้วาดรูปด้วยดินสอเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้ปากกาในการวาด อันนี้คุณครูแค่ยกตัวอย่าง อ่ะ สมมุตินะคะ คุณครูวาด รูปคุณครูค่ะ คุณครูเป็นผู้หญิงเนาะ คุณครูจะอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะคะ คุณครูทำอะไร อ่ะ คุณครูใส่ชุดก่อน คุณครูเป็นผู้หญิงนะคะ สวมชุดเรียบร้อย มีการตกแต่งเสื้อผ้านะคะ ทำอะไรอยู่ดี กำลังวาดรูปอยู่ ถือพู่กันนะคะ มือข้างนี้ถือพู่กัน มีขาด้วยนะคะ อ่ะ คุณครูนะคะ อยู่ด้านหน้า มีขนาดตัวที่ใหญ่ สมมุติคุณครูกำหนดให้ใหญ่เท่านี้แล้วนะคะ อย่าลืมในการวาดใหญ่ก็คือใหญ่เท่ากำปั้นนั่นเองนะคะ จากนั้นคุณครูจะวาดเพื่อนของคุณครูนะคะ เพื่อนของคุณครูคนนี้นะคะ เป็น เพื่อนของคุณครูคนนี้เป็นใครดี อ่ะ เป็นคุณครูคนหนึ่งนะคะ อ่ะ เป็นคุณครูคนหนึ่ง ให้เป็นครูอะไรดีนะ อ่ะ คุณครูชะมอยแล้วกันนะคะ เพื่อนของคุณครูนะคะ เป็นคุณครูชะมอยนะคะ อยู่ด้านหลังคุณครูชะมอยน่ารักไหม น่ารักเลยนะคะ คุณครูชะมอยเป็นเด็กผู้ชาย เพราะฉะนั้นก็จะวาดรูปให้เหมาะกับเด็กผู้ชายด้วยนะคะ วาดรูปเหมือนกันนะคะ คุณครูชะมอยก็จะใส่ชุด แมนๆหน่อยนะคะ คุณครูชวนคุณครูชะมอยมาวาดรูปนะคะ คุณครูชะมอยก็นะคะ มีขนาดตัวที่เล็กลง เพราะว่าคุณครูชะมอยเนี่ยอยู่ด้านหลังจากคุณครูไปนะคะ จะได้แสดงระยะใกล้ๆให้ชัดเจน คุณครูชะมอยถือ กันเหมือนกันนะคะ เตรียมที่จะระบายสีนะคะ แล้วก็ถือ แก้วน้ำแล้วกันนะคะ แก้วน้ำนะคะ สวมกางเกง แอคชั่นท่าทางนิดนึงนะคะ กำลังสนุกสนาน อ่ะ จากนั้นนะคะ วาดฉากพื้นหลังนะคะ แล้วก็ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนอาจจะวาดเกี่ยวกับ กระดานวาดรูปลงไป เพราะว่าคุณครูวาดเกี่ยวกับสองคนนี้นะคะ เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ ระหว่างคุณครูกับคุณครูชม้อยนะคะ แล้วก็ชวนกันมาวาดรูป เพราะฉะนั้นครูก็เลยวาดเป็นกระดานวาดรูปขึ้นมานะคะ วาดเพิ่มขึ้นมาตกแต่ง วาดรูปอะไรดี วาดรูปดอกไม้แล้วกันนะคะ สมมติคุณครูวาดดอกไม้ นักเรียนวาดให้สวยกว่าคุณครูนะคะ คุณครูวาดเป็นตัวอย่างวาดเร็วๆเนาะนะคะ นักเรียนมีเวลาเยอะ เพราะฉะนั้นก็วาดให้ดูและสวยงามกว่าคุณครูแล้วตกแต่งฉากพื้นหลังด้วยนะคะ ฉากพื้นหลังในที่นี้เราจะไปวาดที่ไหนดีนะคะ อ่า ของคุณครูจะไปวาดที่ไหนดีนะ อ่า มีความโรแมนติกแล้วกันนะคะ เราจะไปวาดที่ชายทะเล อ่า สมมติคุณครูไปวาดที่ชายทะเล วาดต้นมะพร้าวนะคะ สมมติเป็นต้นมะพร้าวนะคะ หนึ่งต้น ฉากพื้นหลังของคุณครูนะคะ ก็จะเป็นฉากวาดรูปกันอยู่ริมทะเลนะคะ อ่ะ และในริมทะเลนักเรียนตกแต่งได้เลยนะคะ อาจจะมีก้อนหิน ก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็ก เราอยู่บนพื้นดินเมื่อนักเรียนวาดเสร็จนะคะ นักเรียนก็มาเขียนชื่อกิจกรรมด้านล่างนะคะ ตรงกลางเลยนะคะว่าชื่อกิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ชื่อว่า ฉันอยู่ใกล้นะคะ แล้วก็ เธออยู่ไกล กิจกรรมชื่อ ฉันอยู่ใกล้เธออยู่ไกลนะคะ แล้วก็ชื่อผลงานนะคะ ต่อด้วยชื่อผลงาน ชื่อผลงานเราตั้งชื่อเองนะคะ เช่นนะคะ Krugolf วาดเป็น Krugolf วาดภาพ ดอกไม้ กับ ครูชม้อยนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็เขียนคำบรรยายผลงานนะคะ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง บรรทัดนะคะ คำบรรยายนะคะ อ่ะคุณครูก็จะบรรยายไว้ว่า คุณครูก๊อฟนะคะ ชวน คุณครูชม้อย ไปวาดรูป ดอกไม้ ริมทะเลนะคะ ริมทะเลแห่งหนึ่ง ที่มีฉลามอ่าเพราะว่ามันมีฉลามอยู่ด้านหลังนะคะ ก็เลยแต่งเรื่องราวให้กับมันหน่อย ที่มีฉลามดุร้ายด้วยนะคะ อาศัยอยู่นะคะ คุณครูก็เขียนคำบรรยายเป็น คุณครูก๊อฟชวนคุณครูชม้อยนะคะ ไปวาดรูปดอกไม้ริมทะเลแห่งหนึ่ง ที่มีฉลามดุร้ายอาศัยอยู่นะคะ เพื่อต่อเติมเรื่องราวของเราให้มันดูแล้วนะคะ ดูแล้วดูแลน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่เรามีทั้งชื่อกิจกรรม ชื่อผลงานคำบรรยายนะคะ นักเรียนเขียนชื่อนะคะ นามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่นะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ ชื่อนะคะ คุณครูชื่อ อ่ะ สมมุติคุณครูเป็นเด็กหญิงนะคะ เด็กหญิง กัญญาวีนะคะ เขียนลายมือสวยๆนิดนึงให้คุณครูอ่านออกนะคะ เทียนขุน อยู่ชั้นนะคะ ป สี่ทับหก เพิ่มขึ้นมานะคะ เลขที่ เลขที่หนึ่งเลย เพราะว่ามีอยู่คนเดียวห้องนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็จะได้การวาดภาพกิจกรรม ฉันอยู่ใกล้ เธออยู่ไกลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลย